ข้าวห่อใบตองนะครับจะต้องหอมและน่ากินมากๆครับผมเอาข้าวไปไหนครับ
เข้าอยู่
อ๋อ <laughs> ขอลองดมกลิ่นได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เดี๋ยวดมแรงนะเหม็น นี่ค่ะ
เออเหม็นจริง
ก่อนอื่นที่เรา
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เชียงรายกันแล้วนะเป็นจังหวัดที่ชอบโดยการส่วนตัวเลยนะมีธรรมชาติที่สวยงามมีสภาพภูมิอากาศที่ดีใช่ไหมครับมีเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์มีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายเลยการเกษตรที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์เนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่บ้านสวนปันสุขนะครับเป็นการเกษตรอินทรีย์และมันต่างอะไรจากการเกษตรทั่วๆไปเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เราอยู่กับพี่ขวัญนะครับพี่ขวัญซึ่งก็เป็นเจ้าของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ของไร่ที่นี่นะครับบ้านสวนปันสุขรู้สึกเลย
ค่ะ บ้านสวนปันรักค่ะ
ปันรัก
ค่ะ
อ้าวเราพูดผิดบ้านสวนปันรักปันรักที่แปลว่าความรักไหมครับ
ใช่ค่ะ แบ่งปันความรักแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้บริโภค
แบ่งปันความรัก
ไร่ปันรักนี้แบ่งออกเป็นพืชเศรษฐกิจที่หลากหลายค่ะ ตั้งแต่ข้าว พืชผักสวนครัว แล้วก็พระเอกของเราเลยก็คือตอนนี้ก็คือผักเชียงดา ที่
ผักเชียงดา
ใช่ค่ะ สวนปันรักของเรานี่คือปราศจาก
ครับ
ทุกอย่างที่เป็นเคมี เราทำเป็น organic ทั้งหมด ป้องกันสารเคมีที่จะรั่วมาถึงแปลงเราอะไร
ครับผม ซึ่งเราก็มี PGS เข้ามารับรองด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะจะมีพี่อีกคนที่มาช่วยอธิบายด้าน PGS ของเรา
สำหรับคำว่า PGS นะฮะย่อมาจากคำว่า Participatory Guarantee System สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติเนี่ยเป็นคนคิดค้น
ครับ
แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับเกษตรกรรายย่อย เป็นระบบนะฮะที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของรับรองในเรื่องของมาตรฐานเกษตรอินทรีย์
ครับ
ซึ่งตัวของกลุ่มเชียงรายเราเองเนี่ยเราจะยึดถือตัวมาตรฐานมกส 9000 ครับที่เป็นมาตรฐาน Organic Thailand ของประเทศไทยเรา ในกระบวนการของ PGS ของเชียงรายเราเองเนี่ยเราก็จะมีการตั้งแต่ในเรื่องของรับสมัครสมาชิก ให้ความรู้ด้านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และให้กับตัวเกษตรกรนะฮะเพื่อผลิตสินค้าที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภค
อ๋อ ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วนะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการปลูกที่ถูกต้องนะครับ
โอเค นี่คือต้นกล้าของเชียงดานะ
เราต้องไปปลูกต้นกล้าของเขาก่อนถูกไหมครับผม
ค่ะเพาะจากเมล็ดก่อน
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับนี่อายุเท่าไหร่ละ
ประมาณ 45 วัน
ดินที่เราต้องใช้ซึ่งดินตรงนี้ก็จะต้องละเอียดมากๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแข็งหรือมาเป็นก้อนเนี่ยตัวรากของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเติบโตออกได้ใช่ไหมครับผมต่อมาคืออะไรครับผม
ใช่ค่ะ ต่อมาคือเรารองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมัก
อ๋อต้องลองมันก่อนชั้นหนึ่งอะครับผม
ใช่ค่ะ ลองก่อนนิดนึงค่ะปุ๋ยตัวนี้เราหมักแล้วอย่างน้อย
ขออนุญาตนะครับ
6 เดือนโรยไว้ที่ปากหลุมก่อน
แล้วปุ๋ยนี่ทำมาจากอะไรครับ
อันนี้เป็นมูลสัตว์ล้วนๆค่ะ แล้วก็ลำข้าว เปลือกข้าวข้าวที่เราทำ
โอเค
organic อะค่ะ อะไรวัตถุดิบเราเหลือ เราก็มาหมักทำปุ๋ย
ครับผม
ต่อมาปลูกได้เลยค่ะ
ใส่ไปเลยนะครับปลูกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ครับ
แล้วก็หาดินกลบกลบ
ปุ๋ยทั้งหมดก็ทำมาจากมูลสัตว์ทั้งหมดใช่ไหมครับผม
ค่ะ หลักการง่ายๆของการทำ organic ไม่มีอะไรยากค่ะ
ครับ
แค่เราเลี้ยงดินดูแลดินให้ดีเพิ่มจุลินทรีย์ต่อไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวนี้
ครับผม มันคือ
เขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไปช่วยในการย่อยสลายซากพืชอะไรที่เราหมักหมมไว้ให้ออกมาให้ได้พืชเราได้กินเทไปเลยได้ค่ะตัวนี้เราผสมแค่ไข่อย่างเดียว
ครับผม เหรอครับ ครับผม
จะมีกลิ่นนิดนึง <laughs> ค่ะ
ครับผมขอลองดมกลิ่นได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวดมแรงนะเหม็น นี่ค่ะ
เออเหม็นจริง
ก่อนอื่นที่เรา <laughs> ราดได้เลยค่ะบริเวณเลยค่ะ
ราดได้เลยนะครับ อ๋อโอเคฟึบอย่างนี้เลยเยอะไปไหมครับ
ได้เลย ค่ะโอเคแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็รอรดน้ำเราแค่ห่มดิน
ครับ ห่มดินห่มให้เขา
ไว้ให้เขา
ทำไมต้องห่มอะครับ
อากาศมันร้อนน้ำระเหยเร็วขึ้นตอนนี้เราต้องห่มดินไว้
ครับ อ๋อถ้าไม่ห่มมันก็จะแห้ง
แห้ง
คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราปลูกเสร็จแล้วมันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราใช้ประโยชน์เขายังไงได้บ้าง อันนี้เราดูยังไงครับผมเราก็คือตัดแค่ตัวยอดเขาซึ่งเราตัดแล้วยอดเดิมมันก็จะขึ้นมาแทนที่ของมันอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมียอดแตกตรงนี้ค่ะเราจะทิ้งไว้พอเราตัดกิ่งนี้กิ่งนี้ก็แตกใหม่อะไรเงี้ยค่ะอาทิตย์หนึ่งเราตัดอยู่2รอบ
ครับผม ครับทิศ ครับ
ค่ะวันพุธกับวันอาทิตย์
ทิศหนึ่งตัดสองแล้วนานเท่าไหร่โละและปลูกตั้งแต่ต้นกล้าใหม่อะครับ
มันอยู่ได้นานค่ะคุณอเล็ก
หลายปีเลย
ปลูกทีนึงอย่างแปลงเก่าได้9 ปี
ครับผม
ดูแลบำรุงไปเรื่อยๆอยู่ที่เราบำรุง
9 ปี
ใช่
9 ปีช่วงหน้าร้อนหน้าฝนอะไรก็อยู่ได้หมด
อยู่ได้หมด
ตัดผักให้เหมือนนางงามให้ได้อะครับผม
<laughs>
อันนี้ก็คือผลผลิตที่ได้มาจากไร่ของเราเลยใช่ไหมครับเรากำลังจะเตรียมเพื่อให้เขาขายให้ได้ถูกไหมครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะก่อนอื่นที่เราเก็บเมื่อกี้ก็คือแต่ละแปลง
ครับ
จะเก็บมาแล้วก็รวบรวมเพื่อจะส่งต่อให้กับกลุ่ม PGS ที่เป็นผู้รวบรวมแล้วก็กระจายสินค้าพอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาเสร็จปุ๊บทำการแพคเกจจิ้ง
ครับ ครับผม
ที่ส่วนรวมอีกทีหนึ่งของกลุ่ม PGS อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ห่อใบตองเพื่อเก็บรักษาคุณภาพเพื่อให้เขาส่งตรงไปถึงผู้บริโภคโดยไม่ต้องเสียหาย
ครับผม อืม อ่า
แค่นี้ค่ะ ได้แล้วเป็นช่อสวยๆอย่างนี้ค่ะ
โอเค ครับผมสวยเลยซึ่งเราจะส่งไปอีกที่หนึ่งถูกไหมครับแล้วก็จะทำแพคเกจจิ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
และพอได้แพคเกจจิ้งออกมานั่นก็จะเป็นสินค้าที่จะเข้าไปขายอยู่ในแอปของ TOCA ถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วถ้าผมอยากซื้อแบบนี้เลยได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
แล้ว TOCA เข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับ
โทก้าก็เข้ามาเชื่อมโยงและเติมเต็มให้เราในเรื่องของการเชื่อมโยงให้เราเนี่ยพบกับผู้บริโภคนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคในจังหวัดเชียงราย เป็นผู้บริโภคที่อยู่ทั่วประเทศที่อยู่ในเครือข่ายของสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยเนาะทุกๆภาคในประเทศไทยอะค่ะซึ่งไม่ใช่เชื่อมโยงแค่สินค้านะคะเราเชื่อมโยงทั้งองค์ความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง PGS Organic จังหวัดเชียงรายเราเนี่ยเรามีนโยบายและแนวทางว่าเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกลุ่มเราค่ะจะต้องบันทึกฟาร์มนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคค่ะได้มีความเชื่อมั่น
พอเรามาทำเกษตรอินทรีย์แล้วพอตลาดมันไปได้เกษตรกร พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็มีรายได้สุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
ส่งตรงไปถึงผู้บริโภคผู้บริโภคได้กินของดีๆ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปบ้านปางขอนค่ะบ้านปางขอนก็เป็นบ้านอาขานะคะกลุ่มชาติพันธุ์อาขาที่นี่จะมีเสน่ห์ค่ะในเรื่องของการปลูกพืชผักที่เป็นเฉพาะถิ่นของเขา
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ตะนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่สวนรากหอมชูนะครับ
เกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแบบออร์แกนิกเลยใช่ไหมครับผมนี่ก็คือต้นรากหอมชูนะครับซึ่งที่เรากินกันก็คือตัวรากของเขาแต่ใบของเขาก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ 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 ใบก็ทานได้ครับดอกก็อร่อยก็จะช่วยเรื่องในการย่อยอาหารหรือขับถ่ายได้ดีครับแล้วก็มีพวกใยอาหารหรือไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้ก็คือต้นคะน้าดอยใช่ไหมครับ
ครับ คะน้าดอยเลยครับลักษณะต้นเป็นอย่างนี้ครับเอาไปผักน้ำมันหอยนี่อร่อยมาก
ในไร่ตรงนี้มีผลผลิตทั้งหมดกี่แบบครับ
ก็ สวนแบบผสมผสานครับมีพวกคะน้าดอยมีรากหอมชู
ครับ
ต้นกาแฟมีซากุระอะไรอย่างเงี้ยครับลิ้นจี่โบ๊ยท้ออะไรอย่างเงี้ยในสวนเนี่ย
ครับผม อืม อืม
เราก็จะปลูกผสมผสานเข้าไป
ครับ สมมติว่าผมมาเที่ยวกับเพื่อนๆผมสามารถจะมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับมาขุดแล้วก็ไปทำอาหาร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับ
ครับ โอเคเลยหิวแล้ว
ครับ
เรา พี่จะทำอาหารให้ผมทานได้ไหม
นี่เลยเอาไปผัก
เอาตัวนี้เลยนะ ผักที่เราเก็บมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นมื้อที่ organic สุดๆมีอะไรบ้างครับผม
กิมจิดอยรากหอมชูหมกน้ำพริกมะเขือเทศครับแล้วก็จะมีพวกผักลวก
อันนี้คือ
แล้วก็อันนี้คือคะน้าดอยนะครับที่ปลูกในสวน
คะน้าดอย ครับผมและคะน้าดอยกับคะน้าที่ไม่อยู่บนดอยต่างกันไหมครับ
นะครับ รสชาติก็ไม่เหมือนกัน
อันไหนอร่อยกว่า
แล้วก็ต้นก็ไม่เหมือนกัน
จริงครับอันนี้น่าจะอร่อยกว่าใช่ไหมครับ
ครับอันนี้จะกรอบๆหวานๆ
อ๋อครับผมแล้วส่วนซุปนี้คือ
ครับ อันนี้ซุปมะละหวานนะครับมะละไซโยเต้ดอยนี่แหละเราเอาลูกเขาน่ะมาต้ม
ครับผม และที่พลาดไม่ได้เลยที่สวยมากๆเลย
เป็นน้ำซุป อันนี้คือห่อข้าวห่อใบตองครับ
อันนี้คือ ข้าวห่อใบตองนะครับขออนุญาตเปิดดูนะครับชอบวิธีการห่อมากเลยเท่มากๆเลย
ครับ ข้างใน
ครับผมเอาข้าวไปไหนครับ
ข้าวอยู่ <laughs> อย่าเอาแต่ใบตองนะ <laughs> ครับ
อ๋อ เล่นมุกครับเล่นมุก โอเคนี่โอ้โหน่าทานมาก
ข้าว ครับ
ดูสิ รากชูหมกนะครับ อร่อยครับคะน้าดอยไหนดูซิว่าจะหวานจริงเปล่า โอ้ยหวานมากกิมจิดอย เชฟ โอ้โหสุดยอดเลยดูสิเรามีผักทุกแบบอยู่ในใบตองของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอาคามิโนนะครับหนึ่งในร้านอาหารที่อยู่ใน network ของ TOCA ผักที่อยู่บนดอยสามารถที่จะมาอยู่บนจานของเราที่นี่ได้นะครับ ซึ่งเมนูที่เรากำลังจะทานกันเนี่ยก็คือเมนูอินทรีย์นะครับ เราไปดูกันเลยว่าเราจะทานอะไรกันดีวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับผม ซึ่งผักทั้งหมดนี้ก็มาจากดอยหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับผมโอเคมาอยู่บน
ใช่แล้วค่ะ ปลูกแบบ อินทรีย์ค่ะ อันนี้จะเป็นราชูผัดหมูนะคะ ไก่ดำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคะน้าดอย ยำถั่วค่ะ ต้มตังกุยค่ะ
ต้มตังกุย
บำรุงหัวใจค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตลองชิมเลยครับ และนี่อะไรครับ
นี่ ตักน้ำซุป
จริงเหรอ ตักน้ำซุปอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
กินได้เลยไหมครับ เดี๋ยวต้องใส่ถ้วยก่อน
นี่ค่ะ
อ๋อ
ใส่ถ้วยค่ะ
<laughs> โอเคครับ โอเคแน่เราลองน้ำซุปก่อนเลย ชุบโอเค นี่เท่มากดู
ค่ะ
ปกติผมเองก็เดินทางมาเชียงรายบ่อยอยู่แล้ว แต่ไม่เคยมาแบบ Organic Tourism แบบนี้ การมาเที่ยวในแบบ Organic Tourism พาผมมาพบกับธรรมชาติที่สวยงามมาก วัตถุดิบท้องถิ่นที่นำมาทำเป็นอาหารที่แสนอร่อย รอยยิ้ม และความน่ารักของคนที่นี่ ซึ่งทำให้ผมได้เห็นมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ต้องขอบคุณททท.และ TOCA นอกจากจะให้โอกาสให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ ก็ยังสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรท้องถิ่นอีกด้วย